มีความสุขกันทุกคน <coughs> ดูดีๆนะพระเราชีเราพิจารณาปฏิสังขาโย ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาจนกระทั่งถึงเวลานี้เดี๋ยวนี้ใจของเราปกติหรือว่าใจของเราปรุงแต่งใจของเราเกิดความอยากหรือว่ากายของเราเกิดความหิว เราต้องพิจารณาในหลักธรรมท่านว่าปฏิสังขาโยกลับไปกลับมาจนเป็นอัตโนมัติใจเกิดความคิดแม้แต่นิดเดียวก็ต้องหยุด คนทั่วไป สติก็ยังไม่ได้เจริญยังไม่ได้สร้างใจก็เป็นบุญเป็นมีศรัทธาน้อมไปในบุญเกิดอยู่ตลอดเวลา ความเกิดในชั้นแรกนั่นแหละคือความหลง ถึงเขาเกิดมาในกาย สร้างภพของมนุษย์ขึ้นมาปิดกั้นตัวเขาเอาไว้ทีหนึ่งแล้วก็ส่วนนามธรรมก็ปิดกั้นเอาไว้ทีหนึ่ง ความคิดความก่อตัวความเกิดของใจนั่นแหละคือความหลงถ้าไม่หลงก็ไม่เกิด หลายชั้น เราต้องมาเจริญสติเข้าไปอบเข้าไปลมเข้าไปแยกแยะพิจารณาที่ท่านบอกว่าเป็นกองเป็นขัน ขันเล็กขันน้อยขันใหญ่ มาก็รวมกันไป ทั้งก้อน ขาดการจำแนกแจกแจง ก็ได้บุญทั้งก้อน ไม่ได้ใจไม่ได้คลายออกจากขันธ์ห้าคลายออกจากความคิด ไม่ได้คลายความหลง ศรัทธามีการสร้างบารมีมี ก็ได้บุญอยู่ไม่ใช่ว่าไม่ได้ทำบุญก็ได้บุญ ทำแล้วมีความสุข บางทีทำบุญมีความทุกข์ก็มีนะ ทำบุญแล้วก็ทุกข์เพราะว่าคิดมาก ความกังวลมาก แทนที่จะได้มีความสุขกับมีตั้งแต่ความกังวลความฟุ้งซ่าน เราก็พยายามดับพยายามละพยายามแก้ไขตัวเราปรับปรุงตัวเรามันเจริญสติเข้าไปอบรมใจ มีเพื่อนคุย มีเพื่อนคุยเรามาสร้างเพื่อนใหม่มาสร้างสติเข้าไป อบรมใจคุยกับใจชี้เหตุชี้ผลของใจ แต่เวลานี้ใจเขามีเพื่อนเก่าเขาสร้างเพื่อนเก่าคือสร้างขันธ์ห้ามาปรุงแต่งใจ แล้วก็ไปด้วยกัน บางทีก็ใจก็ไปกับขันธ์ห้าบางทีก็ขันธ์ห้าก็มาปรุงแต่งใจ รวมเพื่อนใหม่เข้าไปอีกคือสติปัญญาไปด้วยกันหมด ในหลักธรรมท่านให้แยกเสียก่อน ให้คลายใจออกจากขันธ์ห้า ซึ่งเป็นฝ่ายนามธรรมด้วยกัน เราก็ตามดูให้เห็นการเกิดการดับก็เรียกว่าเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาในขันธ์ห้าของตัวเราว่าเป็นเรื่องอะไร ก็ทำความเข้าใจกับโลกกับสมมติใจเกิดความอยากแม้แต่นิดเดียวเราก็ต้องดับ ใจปรุงแต่งส่งไปภายนอกแม้แต่นิดเดียวเราก็ดับ ความคิดเก่าเนี่ยมันหลงมาตั้งนานเรามาหนุนกำลังสติปัญญาไปคิดทำหน้าที่แทนใจให้ใจรับรู้ พยายามสังเกตวิเคราะห์ ให้รู้ต้นสายปลายเหตุ แล้วก็ตามทำความเข้าใจให้รู้ทุกเรื่อง อะไรควรละอะไรควรเจริญอะไรควรดำเนิน อะไรเป็นประโยชน์ประโยชน์ใกล้ประโยชน์ไกลประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ทุกคนนั้นถ้าไม่เข้าใจนี่จะอยู่ด้วยความหลงทั้งนั้น ถ้าพูดตามความเป็นจริง หลงอยู่ในคุณงามความดีหลงอยู่ในบุญ ก็ไม่เที่ยง ในหลักธรรมท่านให้สร้างประโยชน์สร้างคุณงามความดีแต่ไม่หลงไม่ยึดละอกุศลเจริญกุศล ยกใจให้อยู่ในระดับ สูงขึ้นไป ยกใจให้เป็นประธาน ส่วนมากใจไม่ชอบเป็นประธานใจชอบเป็นผู้บริหารลุยอย่างเดียว เข้าผู้แก่เห็นลูกเห็นหลานเขาทำกระโดดลุยสู้พ่อคงไม่ได้มั้งนะพ่อลุยเลยมั้งนะ ให้ลุยด้วยสติลุยด้วยปัญญา ต้องแจงบอกตัวเองให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็นเสียก่อนทุกเรื่อง แม้แต่ความอยากในอาหารการอยู่การกิน ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเราจะแสวงหาอาหารมาด้วยวิธีไหน จนกระทั่งเวลาจะรับประทานข้าวปลาอาหารกายของเราหิวหรือว่าใจของเราเกิดความอยาก ลองอดอาหารสักมื้อลองดูสิ เราจะเห็นความอยากได้ชัดเจน มื้อเดียวยังไม่พอสองมื้อสามมื้อ เป็นวัน2 วัน 3 วัน บอกเคยอดอาหารมาแล้วตั้งรวม20 กว่าวัน ตามป่าตามเขา ถ้าอดไม่เป็นก็อดด้วยทิฏฐิมานะ ถ้าเราเข้าใจเราก็อดดูโลกกายของเราว่ากายของเราเป็นอย่างไร ใจของเราเกิดความอิ่มเกิดปิติเกิดสุขอิ่มทิพย์ แต่ส่วนมากแยกแยะก็ไม่ได้ ทำด้วยทิฏฐิทำด้วยมานะทำด้วยความหลง ความอยาก มันพูดง่ายทุกอย่างทุกสิ่งพูดง่ายแต่การลงมือการกระทำเนี่ยต้องอาศัยความเพียรเป็นเลิศ คำว่าลักษณะสติรู้ตัวอยู่ปัจจุบันเป็นอย่างไร สร้างอยู่แต่สร้างได้ทีละนิด ไม่รู้จักเอาไปใช้ แล้วก็ไม่รู้จักทำให้ต่อเนื่อง แล้วก็เห็นเหตุเห็นผล เห็นการเกิดการก่อตัว ใจนี้ ปัญญามันแหลมคมอยู่แล้วกิเลสที่เกิดจากขันธ์ห้าเกิดจากใจ คิดก็รู้ทำก็รู้ แต่กำลังสติกำลังปัญญาตัวใหม่นี่ มันไม่ค่อยมีจะไปใช้การใช้งานได้อย่างไรทุกอิริยาบถ ถ้าแยกแยะได้ตามดูได้จะมีความสุขว่ากิเลสตัวไหนจะมาหลอกเราเราจะพลั้งเผลอให้กิเลสตัวไหนมาปรับสภาพใจของตัวเราเอง ความอ่อนโยนมีความอ่อนน้อมมีความกตัญญูมีความเสียสละ ละความเกียจคร้านมีความขยันหมั่นเพียรด้วยเหตุด้วยผล มีความสุข การเวลาเปิดแล้ว อย่าไปคิดว่าไม่ อย่าปล่อยวันเวลาทิ้งมีโอกาสก็ขอเชิญมานะ มาร่วมกันใครทันก็ทันไม่ทันก็อนุโมทนาสาธุเอา ตั้งใจรับพรกัน ขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสทั้งลมหายใจของเราให้ชัดเจน ความรู้สึกรับรู้เวลาลมหายใจเข้าหายใจออกนั่นแหละ ภาษาธรรมท่านเรียกว่าสติรู้กาย เราพยายามรู้กายของเราให้ต่อเนื่องแล้วก็ให้เชื่อมโยง ลึกลงไปเราก็จะได้รู้ลักษณะของใจ ซึ่งเป็นฝ่ายนามธรรม ส่วนรูปกายของเราก็นั่งอยู่นี้ความคิดที่เกิดจากใจหรือว่าอาการของใจนั้นมีอยู่สี่ส่วนรวมกับกายเป็นห้าส่วน ท่านถึงเรียกว่าขันธ์ห้า ใจเกิดอยู่ตลอดเวลา ความคิดก็มาผุดปรุงแต่งใจอยู่ตลอดเวลามานานหลายภพหลายชาติหลายกัปหลายกัน จนกระทั่งมาถึงภพมนุษย์มาสร้างกายเนื้อมาสร้าง ขันธ์ห้าปิดกั้นตัวเอาไว้ สร้างกายเนื้อปิดกั้นตัวเอาไว้ทีหนึ่งทีนี้ตัววิญญาณเนี่ยยังเกิดต่อปรุงแต่งต่ออีกนั่นแหละคือความเกิด แล้วก็ ไปรวมกับขันธ์ห้าอีกนี่เป็นอัตตาตัวตนคำว่าอัตตาอนัตตาของพระพุทธองค์เป็นอย่างไร ถ้าเราเจริญสติเข้าไปสังเกตจนกว่ารู้เท่าทันใจคลายออกจากความคิดเราถึงจะเข้าใจในความหมายของภาษาธรรมภาษาโลก เข้าใจในคำสอนของพระพุทธองค์ว่าท่านสอนเรื่องอะไร สัจธรรมความจริงมีอยู่กันทุกคน แต่เรามองเห็นเพียงแค่สัจจะในระดับของสมมุติแต่ในระดับของวิมุตติเราใจต้องคลายออกจากความคิดซึ่งเป็นฝ่ายนามธรรมด้วยกันถ้าคลายได้เมื่อไหร่ เขาเรียกว่าสัมมาทิฏฐิความรู้แจ้งเห็นจริง ถ้ายังคลายไม่ได้ ก็อาจจะถูกอยู่ในระดับของสมมุติ ต้องฝึกหัดปฏิบัติหัดสังเกตหัดวิเคราะห์ แต่เวลานี้กำลังสติของเรามีอยู่แต่มีไม่เพียงพอมีเล็กๆน้อยๆบางทีก็ได้บ้างไม่ได้บ้างบางทีก็ใจก็ถูกควบคุม อยู่ในความสงบอยู่ในความปกติ เราพยายามถอนรากถอนขนดับความเกิดคลายความหลงทำความเข้าใจกับโลกธรรมอยู่กับสมมุติอย่างมีความสงบความสุขโดยที่ไม่หลงไม่ยึดจนกว่าธาตุขันธ์ของเราจะแตกจะดับอยู่ด้วยปัญญาทำด้วยปัญญา แต่เราต้องแกงให้ออกบอกตัวเองให้ได้เสียก่อนแยกแยะให้ได้เสียก่อน แนวทางนั้นมีมานานคำสอนของพระพุทธองค์ก็เปิดเผยมานาน เราพยายามดำเนินใหม่ๆเราอย่าเอาความคิดเก่าๆมาโต้แย้งเด็ดขาด ถึงจะมีมากมายถึงขนาดไหนเราก็หยุดก็ดับเอาไว้เสียก่อน จนกว่าจะสังเกตแยกแยะได้ตามดูได้ชี้เหตุชี้ผลเห็นเหตุเห็นผลท่านถึงบอกให้เชื่อ หนุนกำลังสติปัญญาไปทำหน้าที่แทน กำลังสติยังมีไม่เพียงพอเราก็พยายามอดทนอดกลั้นสร้างขึ้นมาให้ได้ใช่ก่อน ท่านถึงบอกว่าเป็นการฝืนเป็นการทวนกระแส ถ้าแยกได้แล้วจิตใจของเราก็จะตกกระแสธรรมตามดูเห็นเหตุเห็นผลอะไรควรละอะไรควรดำเนิน กำลังสติของเราก็จะพุ่งแรง ตามดูทุกอิริยาบถสติพลั้งเผลอได้อย่างไรความเกียจคร้านเข้าครอบงำได้อย่างไรนิวรณ์เข้าครอบงำได้อย่างไรใจของเราฟุ้งซ่านอย่างไรลังเลอะไรอยู่เราต้องรีบแก้ไขตัวเราปรับปรุงตัวเรา ถ้าบอกตัวเราไม่ได้ใช้ตัวเองไม่เป็นปฏิบัติธรรมที่ไหนเราก็จะเข้าไม่ถึงธรรมการเจริญสติก็ไม่รู้จักลักษณะของสติเอาสติปัญญาไปใช้เราก็จะไม่รู้จักธรรม อะไรคือตัวใจตัวใจนั่นแหละคือตัวธรรมแต่เวลานี้เขายังเกิดอยู่ ความเกิดนั่นแหละปิดกั้นตัวเขาเอาไว้อย่างสนิทเลย การเกิดการปรุงการแต่ง การเกิดการปรุงการแต่งนี่ยังไม่พอมีความคิดขันธ์ห้าเข้ามารวมผสมเข้าไปอีก แล้วก็รวมผสมกับปัญญาของโลกีของโลกเข้าไปอีกมันก็ไปทั้งก้อนไปทั้งดุ้นไปหมดนั่นแหละยังหลงอยู่ แต่ในทางสมมุติเราก็ว่าเราถูกอยู่ ตราบใดที่เรามาเจริญสติให้ต่อเนื่องให้เชื่อมโยงให้ได้เสียก่อนเราก็จะรู้ว่าแต่ก่อนนั้นเป็นแค่เพียงสติของสมมุติเท่านั้นเองเราก็ต้องพยายามหมั่นสร้างบุญสร้างอานิสงส์สร้างตบะบารมีแก้ไขตัวเราอยู่ตลอดเวลาเราล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่แก้ไขตัวเราใหม่ถ้าเราสอนเราไม่ได้ใครเขาจะสอนเราให้ล่ะนอกจากตัวของเรา แนวทางนั้นมีมาตั้งนานแล้ว แต่พวกเราพยายามเดินให้ถึงจุดหมายเท่านั้นเองแต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยจะถึงจุดหมาย เพราะว่าเหมือนกับขึ้นบันไดขึ้นตัวเรือนขึ้นได้แค่ 2-3 ขั้น 3-4 ขั้นจะก้าวถึงตัวเรือนก็ถอยลงมาก็ขึ้นใหม่ถอยลงมาก็ขึ้นใหม่อย่างนั้น ไม่ยอมก้าวขึ้นถึงตัวเรือนคือกำลังสติมีไม่เพียงพอ กำลังสติมีเพียงพอแล้วตามดูตามรู้ตามเห็นปรับสภาพใจของเรา ให้เห็นตามความเป็นจริง จนหมด ความสงสัยหมดกิเลสที่จะไป ละเข้าไปแก้เข้าไปไขจนอยู่ด้วยปัญญาทำหน้าที่ด้วยปัญญานั่นแหละเราก็จะอยู่กับบุญ มองเห็นหนทางเดินว่าเราจะได้กลับมาเกิดหรือไม่กลับมาเกิดกัน ถึงเกิดก็ขอให้เกิดอยู่ในกองบุญกองกุศลเอาไว้อย่าเกิดในกองอกุศล ลองพยายามไม่ว่าพระวายมวชีหลวงพ่อขอเพียงแค่พูดให้พวกท่านฟังถ้าพวกท่านไม่ไปทำตามก็ยาก การเจริญสติเป็นลักษณะอย่างนี้ใจที่ปราศจากกิเลสเป็นลักษณะอย่างนี้ใจที่ปราศจากความคิดเป็นลักษณะอย่างนี้ ความอ่อนโยนอ่อนโยนหนักแน่นเป็นลักษณะอย่างนี้การละความกลัวเป็นลักษณะนี้ละความอยากความโลภความโกรธมีกันหมดทุกคนนั่นแหละจะมีมากมีน้อยนอกจากกำลังสติของเราเข้าไปค้นหายิ่งกำลังสติปัญญาของเราเข้มแข็งเท่าไหร่ยิ่งเห็นเยอะ เห็นเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งแก้ไขยิ่งค่อยขัดค่อยเกลาค่อยละจนไม่เหลือจนเหลือตั้งแต่สติปัญญา ใจเป็นธาตุรู้ สติเป็นผู้รู้ จะเป็นเพื่อนอบรมกัน ท่านถึงว่าสติเป็นที่พึ่งของใจนี่แหละตนเป็นที่พึ่งของตนตรงนี้ก็ต้องพยายามนะ สร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกให้ชัดเจนให้ต่อเนื่องเชื่อมโยงกันสักนิดหนึ่งก็ยังดี พากันไหว้พระพร้อมๆกันค่อยไปทำความเข้าใจกันต่อนะ